นี่เลย สวย
โอ
เป็นพระธาตุอยู่ข้างบนเลย
้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องของพ่อใหญ่เชิญที่รักทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ตามสัญญาครับ วันนี้พ่อใหญ่เชิญ ได้เดินทางมาที่บุรีรัมย์ ก็มาหาพ่อใหญ่เนี้ย หรืออาจารย์เนี้ยครับ นี่ไงบ้านเรา บ้านของเราเด้อ บ้านของเราอันนี้นี่เป็นฟาร์มตัวเนี่ย เราเป็นฟาร์มโอ้ เราเปิดฟาร์มอันนี้เป็นฟาร์มไก่ฟาร์ม โอ้หลายๆฟาร์มผุ่นอันพุ่นที่เป็นฟาร์มหมู โอ้ กิจการของเราก็บ่เป็นธรรมดาตัวเนี่ย พูดอ่ะ เป็นบ้านเป็นกระต๊อบ อืม อยู่นี่ก็คือที่เป็น อืมอยู่นี่ก็คือที่เป็นเป็นเป็นฟาร์มเนาะเป็นฟาร์ม นอกทงส่วนบ้านเราคงสิอยู่ในบ้านพุ่นอีก แล้วมีบ้านหลายหลังเบิ่งแล้วเนาะ โอ้ไก่มีแต่ตัวงามๆตัวเนี่ย พูดเหรอ มีไก่มีเป็ด <laughs> เดี๋ยวเอ่อมื้อนี้ เดี๋ยวได้เลขมื้อนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดตามสัญญา พ่อใหญ่เชิญจะ เอาเลขเด็ดๆ กับ อาจารย์เนี้ยวันนี้ กับอาจารย์เนี้ยหรือพ่อใหญ่เนี้ย ครับผม อ้าวพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไป หาอาจารย์กันครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้จักสิว่าจังได๋
โอ้นี่ไงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ โอ้ พอดีเลยไม่ ไม่เจอพอดี
ครับครับครับ
<laughs> อ่าพ่อใหญ่เชิญก็เดินทางมาตั้งแต่ชัยภูมิ
ครับครับครับ
แก้งข้อ <laughs> แก้งข้อเป็นยังไงได้เนาะบัดเนี่ยอาจารย์เป็นยังไงได้อันเรื่องเลขเรื่องเอ่อ อีหยังเนี่ยที่ว่า ได้มานี่คือเป็นเป็นสูตรบ่ครับ
ครับเป็นสูตรคำนวณของผมส่วนตัวเลยครับ
อืมอืม สูตรนี้ได้มาตั้งแต่โดนโดนยัง
เอาเพื่อพื้นสูตรนี่มีแต่ก่อนนี่มีหลวงพ่อองค์หนึ่งที่เรามานี่ล่ะ มาเรียนแล้วเฮ็ดให้ผม
อืมอืมอืม
แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันก็ ลองผิดลองถูกคือกัน
ครับ
วันนี้ผมเลยมาเฮ็ดของผมเองแหละมันก็เลย ก็ได้แต่ว่าผมบ่รับประกันคือเลขเบิ้ลแล้วผมจะบอกกัน
อืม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 ถ้าเลขเบิ้ลนี่บ่รับประกันเลย
บ่รับประกันเออผมบอก เอฟ ซี เออผมบอกเออ
อืม
ในแฟนช่องทุกคนเลยว่าคือเลขเบิ้ลผมบ่รับประกัน
ครับ ครับผมกับผมก็เออ ช่องใหม่เนาะ
ครับครับเออเออ
ผมเป็นช่องใหม่พ่อใหญ่เชิญพาลุย
เออนั่นแหละอยากฮู้เอออยากมาผมก็ผมก็เปิดครับ
ครับ เออแมน ผมก็อยากเอ่อสิเผยแพร่ให้
เออเผยแพร่ครับเออ
เอ่อทั้ง เอฟ ซี ทั้งพี่น้อง
ครับครับครับ
ครับผม ได้ ได้เลขเด็ดๆดีๆเลขที่เปี้ยๆแม่นบ่ล่ะ
โอเคบ่เป็นหยังครับเออครับครับเอออยากอยากอะไรอยากให้
เออ
YouTube
อืม
ที่มาถ่ายทำผมนี่ เดี๋ยวนี้อยู่อุดรสิมาอยู่แต่หลายอยู่อยู่ทั้งอุดรพุ่นละ
ครับ เออ ทั้งเอ่อทั้งผมนี่ก็คือ
อุดรก็มีเฮฮาพาม่วน
ก็ สิเป็นสะพานน่ะ
เออ ครับเออ
สิเป็นสะพานอัน
สะพานเออสะพานบุญให้พี่น้องเอาเอาเออครับครับเออผม
ที่ดีๆแม่นเอ่อเป็นสะพานบุญไปหาที่ว่า เอ่อสิ่งดีๆให้ เอฟ ซี
ครับครับครับ
ครับผม
ครับ
อืม จะ สูตรนี่ก็คือ ที่ ฟังๆมานี่คือว่า เอ่อทั้ง เอฟ ซี นี่ถึกหลายอยู่เนาะ
ครับครับถือหลายถือ
เห็นได้ข่าวว่าถึกเป็นล้านบ่
ครับถือไปล้านก็มี
เหรอ
ครับครับ
ถึกเป็นล้านโอ้โหมันก็บ่ธรรมดากันเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่ให้ให้ให้อิหยังถึก
กับผมให้เก้าสามนะให้กลับเอาแน่ก็สามเก้านะผมบอกนะเออครับผมก็บอกคือทำนั่นเออผม
เหรอ อ๋อ เปี้ยเลยบ่ <laughs> มันบอกเขาเปี้ยเลย
เอองวดก้อนให้เก้าเจ็ดก็คือให้ฟันล่างอย่างเดียวก็ให้เก้าเจ็ดก็ถือ
อืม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 
หาหนึ่งหนึ่งหางวดมันออก หนึ่งหาผมก็ให้ไปหาหนึ่งกลับเอาผมก็บอกงั้น
อืม
เป็นล่างเป็นบนนี่ค่ะ
เป็นล่างผมว่าเป็นล่าง เรียกผมคำนวณบนก็ได้คือกัน
ครับ
ติดล่างติดบนแล้วเนาะ
มันมันก็ธรรมดาเนาะแต่ซื้อเลข
ครับ เอ้า ก็เรียกร้อยตัวเนาะ
แมน
อ่ามันถือสองประตูมันก็สุดยอดตัว
<laughs> ซื้อเลขมันซื้อไม่ต้องซื้อเทิงซื้อล่างพร้อมจะไปซื้อ
ครับครับเออครับผม
เอ่อจุดปุดเลยมันก็บ่แม่นล่ะเนาะ <laughs> อืมตอนนี้เลข ของ เอ่ออาจารย์เนี่ยนี่ ได้แล้วยังท่านเฮ็ดแล้วยัง
ได้แล้วครับได้เห็นแล้วเฮ็ดผมเฮ็ดไว้ถ่าเลยครับ
เฮ็ดเฮ็ดไปถ่าแล้วว่าติโอ้โหอย่างดีเลยสุดยอดเลยพอมาถึงปั๊บก็บ่ได้เสียเวลาเลยเนาะ
ครับเฮ็ดไว้ถ่าเลย เออบ่ได้เสียเวลาครับครับผม ครับครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ
<laughs> เออ ครับผมครับผม
ท้าย ก็ก็ไปไปไป สะพานบุญให้พี่น้องนะเอาเนาะเออเออ
แม่นก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง
เออครับครับเออสะพานบุญเออครับ
เอ่อ ได้รวยกันรวยนำกันเนาะ
เออเออครับผมบ่ไปหยังแต่ว่าผมสิบอกเด้อครับว่า
เออ
เออ
เบิ้ลนี่
บ่มีใครลืมดอก
ถ้าเบิ้ลนี่ผมบ่รับประกันนะ
ครับผม
เออเออถ้าอย่างอื่นโอเค ปีนึงนี่
อืม
บ่มีผิดนอกจากเบิ้ลของผมเป็นแบบนั้นเออครับ
ครับ ปีนึงนี่เคยเคยผิดจักเที่ยว
เบิ้ลนี่ผิดอยู่แล้วล่ะ
อ่าเบิ้ลนี่ผิดอยู่แล้วแต่ว่าปีที่ผ่านมาผ่านมาเนี่ย
เออผิดอยู่แล้วเออผมบอก
ผิดจักเที่ยว
ก็บ่ได้ผิดผิดอยู่สองงวดว่ะ
สองงวด
ครับสองงวด
โอ้โห
งวดนี้ผมก็เลย เดี๋ยวมึงติดจะ เอาเอาเอาอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาให้ผมเขียนเขียนไว้ทาแล้วอ่าครับครับ
อ๋อ เขียนไว้ถ่ายแล้ววะดิ
ครับครับเขียนไว้ทาเฮ็ด
โอเคเลยโอเคเลย
ครับ
ครับผมครับผม
เฮ็ดเป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกๆระยะก็เบิ่งกันเอาเบิ่งเอาผม
ครับ อืม
ผมเป็นคนจังซั่นแต่ว่า สิมาเฮ็ดอิหยังผมผมบ่ต้องมาเฮ็ดดอกเนาะผม
อืมก็ อ่า
เออผมเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเออ
อาจารย์ก็ ก็บอกไปบอกฝาก
เออเออฝากเออฝากเออ
ทั้ง อ่า ทั้งช่องเข้าไปว่าเออ
ครับ
บ่ต้องมาอหย่างอหย่างน้ำดอกคือว่า
ครับผมอืม
อ่า
คือผมบ่แม่นว่าเป็นพระเป็นหยังผมเป็นโยมธรรมดาแต่ผมเฮ็ดสะพานบุญให้พี่น้อง
คือ
เออครับถ้าผมบอกคือก็ให้พี่น้องรวยไปผมก็บ่ได้หยัง
อืม อืมก็แล้วแต่ว่าไผสิ
เออครับครับอืมไปสิ
อ่ามา ค่าน้ำค่า
เออก็แล้วแต่เออเออครับครับผมบ่ได้เรียกร้องอิหยัง
กาแฟค่า เออ อืม
พี่น้องถือก็ก็โอเคผมก็ดีใจนำคือคือเป็นสะพานบุญให้ทุก
ครับ
ทุกคนทั่วโลกเลยว่าง่ายๆครับอืม
ครับ ก็ พี่น้องของพ่อใหญ่เชิญครับถ้าหากว่า อืม พ่อใหญ่เชิญได้บอกไปแล้วก็คือ บ่ได้บ่ได้บอกพ่อใหญ่เชิญบ่ได้บอกคืออ่าอาจารย์เนี้ยได้บอกไปแล้วก็คือ มีวิจารณญาณในการรับชม
ครับ ครับครับอืม
อ่าสิ่งพวกนี้บ่มีใครฮู้มาก่อนเนาะครับ
อืม เออ เออเลขมีเขาไม่หลุด
ออกอีหยัง
อ่า
เออครับ
ว่าเลขออกอิหยังบ่มีใครฮู้มาก่อนครับ
เออเออครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ
ครับครับครับ
เป็นแนวทาง
อืม
ว่าจะเอาไปใช้ได้ดีขนาดใด
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ากับพระเชิญก็มีแค่ว่าอืมเป็นสะพานเป็นสะพานบุญ
สะพานบุญครับครับ
อ่าเพื่อสื่อระหว่าง อ่าอาจารย์เนี่ยกับ อืม เอฟ ซี ของพ่อใหญ่เชิญ
ครับ
ทุกผู้ทุกคน
อืมครับ
ทั่วประเทศไทยแล้วก็ อ่าฟัง อืมต่างประเทศ
ครับ
ครับผม อ้าวบัดเนี่ยพร้อมแล้วยังเนาะบัดเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมไปเอาไหม
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมรอครับ ครับผมเดี๋ยว อ่า
ไม่ใช่ดีไปทางเพื่อนเพื่อนนะดิ ไอ้ดีนะมึงด้วย
เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยกำลัง เข้าไปเอาครับกำลังเข้าไปเอาสูตรพอดีเราเฮ็ดไว้แล้ว เราเฮ็ดถิ่มไว้แล้วก็พอดีเลย บ่ต้องได้เสียเวลา คือสิเป็นอ่าทั้ง พ่อใหญ่เชิญคงสิเป็น คนสุดท้ายบ่ เป็นช่องสุดท้าย ที่เข้ามา ครับ บรรยากาศของหมู่บ้านกับบรรยากาศก็คือเป็นบ้านน้อยๆเนาะบ้านบ่ใหญ่ปานใด ครับ พูดละไปเรื่อยๆ อันนี้อยู่อยู่อยู่ทางนอก
ที่ถนนนะครับ
ครับ อ่า ส่วนบ้านอาจารย์เนี่ยอันนี้อยู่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 นี่เลยหรือว่าทางไหนมี
บ้านลูกคุณหลังใหญ่พุ่นบ้านลูกสาว
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้บ้านลูกว่าสิ
พุ่นหลังข้างในพุ่นเองเออหลังเออเออหลังพุ่น
หลังข้างในพูดน่ะ
มันละมึงหีลาไทย
อ๋อ ถึงว่าล่ะผมเห็นมันคุ้นๆโอ้อันพุ่นเป็นเป็นลูก
เออนี่ฮะ ยังรุ่งเรืองขายให้ดูนะ
ลูกสาวอยู่หันเออ
เป็นลูกสาว
อื
ครับแต่ว่าผมมาอยู่นี่เพราะว่าผมอยู่มักอยู่คนเดียวไปผมบ่มัก
มักอยู่คนเดียวอยู่ฟาร์มอ๋อ
เออครับผม
ครับผม
เอาเราเป็นอาจารย์ด้วยล่ะ
ฮะ
เป็นอาจารย์นะ
ไผครับ
เป็นอาจารย์
บ่เลิกกันแล้วเลิกกันสิบกว่าปีแล้วผมโสด
อ๋อ
โอ้โห
เป็นโสด
ผมโสด
อ่ะ พร้อมแล้วบัดเนี่ยเนาะ
ครับอันนี้ได้สูตรผมให้นี่ได้อเนี่ย
ครับผม
อาทายเอาครับผม
เดี๋ยวผมทายเนาะ
ครับตามนี้
อ่าขออนุญาตทายเนาะจะได้
ครับครับครับ
อ่าจะได้แบ่งปันกัน
จำมันจ
ก๊อปหน้าจอเอา แคปหน้าจอไปเลย ก็จะมีหมายเลขบัญชีพร้อม ครับ
เบอร์โทรพร้อมแจกเบอร์โทรแล้วมันดังอยู่ของมือเนี่ย
อ่า เหรอ
โทรจนรับบ่ไหว
<laughs>
ก็แจกเบอร์โทรแล้ว
พอแจกเบอร์โทรปั๊บดังเลยว่าสิ อืมอืมอืม ครับผม อ่ะเสร็จเรียบร้อย
ครับตามนั้น
เที่ยวหน้าเที่ยวหลังมือหน้างวดหน้างวดหลังผมก็สิได้เข้ามาใหม่อีกคือเก่านั่นล่ะ
ครับครับครับผมโอเค
อ่าก็สิได้เข้ามาอยู่ตลอดละต่อไป
ครับครับครับ
ก็คือว่า
อืม
ผมก็อืมประชาชนกับฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานก็แล้วกันเนาะ
ครับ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 
ครับเที่ยวหน้าเที่ยวหลังมือหน้ามือหลังผมก็จะได้ เข้ามานี่อยู่ตลอดเลยบัดเนี่ย
อืม ครับครับ
ถ้าถูกเข้ามาไม่อีก
ถูกบ่ถูกก็ต้องเข้ามาเพราะว่ามันมันก็มีเอ่อบางครั้งมันก็อาจสิพลาด
ครับ มาครับ ครับผมก็เออ แต่ว่าผมว่าของผมนี่คือเบิ้ลนี่ผมบ่รับบ่รอง
อืม
ธรรมดานี่โอเค
แม่น
ครับ
ครับครับพี่น้องก็คือถ้าแม่นว่าเบิ้ล อาจารย์แล้วบอกว่าถ้ามันเบิ้ลนี่บ่รับรองว่า
ครับ
เอ่อตรงนี้บ่รับรองเพราะว่าเลขของอาจารย์นี่บ่มีเลขเบิ้ลให้มาเลย ครับ ก็คือ เลขที่ เลขที่ได้มาเนาะ เอ่อเลขเอาสามตัวเทิงก็เนาะมีอยู่สามหางครับ
หาสามหางครับผมว่า
มีอยู่สามหางเลย สามหางก็คือ เอ่อหนึ่งสี่เจ็ดสองห้าแปดสามหกเก้า
ถ้าให้ผมฟันผมฟันสองตัวนี้เด้อเออ
อ๋อถ้าฟันฟันธงนี่สองตัวเลยเนาะสองตัวก็คือ
ครับ
อ่าสองห้าแปดกับ สามหกเก้าครับ
ครับครับ
พี่น้องครับ อ่าถ้าว่าจะเป็นตรงตรงนี้เป็นเลขฟันธงของ อ่าของเราเนาะ
ก็มีหรือเปล่า
ว่าที่นี่สองตัวเนาะ
สองตัวนี้
สองตัวเลขวิ่งเลขวิ่งกับสิมีสิมีเลขหนึ่งเนาะ
ให้หนึ่งครับผมให้หนึ่ง
ให้หนึ่งเลยฟันธงให้หนึ่งเลย ส่วนเลขสองตัวล่างก็อ่าสิมีอยู่
ที่หางครับ
สี่หางครับมีอยู่สี่หางมีอยู่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
สามเจ็ด
อ่าหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเอ่อสามเจ็ดสามห้า
อืม
วันที่นี่เลขตัวเอ่อตัว ตัวที่เพื่อนให้เนาะที่ที่เพื่อนให้ที่อาจารย์ให้ก็คือ
ก็คือให้หนึ่งหากับสามหาเออ
ให้หนึ่งหากับสามหาตัวเก่งเลย
เออกลับเอาเออครับแค่นั้นผมให้เท่านั้น
อ่ากลับเอา
เนี่ยผมไทย
อืมก็สิเป็นบนล่าง
โทรโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ก็สิซื้อบนล่างอะเนาะ
ครับ
ถ้าเล่นก็เล่นบนล่างเลย
เออครับบางทีมันก็ออก
แมนแมนแมนมันก็บ่แน่นอนเนาะ
อืม
ครับ
งวดหันพ่อให้ไปเก้าสามแต่เขาซื้อถึก
บ่มี หนึ่งหาก็บ่มี
ให้กลับเอาสามเก้าของเสียนะ
ครับ
งวดหันก็ถือตรงๆละ
หาหนึ่งหนึ่ง
อื
เขาก็เขาก็ เอฟ ซีโอนมาให้
ม
มาจากไหนล่ะครับ
เพียบอยู่
ครับผม
นั่นน่ะ
มันก็อยู่นี่แหละอาจารย์อยู่นี่เลย
ที่อ๋อแพงแพงบ่ครับนี่คันท่าน
อ่า
บ่แพงดอก
เออ
บ่ได้บ่ได้แพงครับบ่
ผม บ่ได้
บ่ได้ว่าได้
ได้แพง
แพงผมผมให้พี่
ว่าได้
วัดไม้คำ
น้องอย่างเดียวเลี้ยง
อ่า
ครับครับครับขอ
ผม
วัดนั่นน่ะ
อนุญาตเออคันบ่
ฮะ
ให้ลูกให้หลานไปนะค่ะหลวงดี
อ่า
ได้อึดเงิน
ครับผม อ่า อยู่บ้านไหนเนาะครับ
อยู่บ้านเราครับ
อืม
บ้านเราอ๋อครับผมเดี๋ยวอยู่บ่ไกลเนาะ
ครับบ้านเรานี่ละ
อันนี้หาหก
ครับผม
บ้านเราเป็นเท่านี่ละ
อ่า
ได้เลย
อืม
อืม
โอ้ขายลอตเตอรี่เต็มเลยเนาะ
เออจังหวัดละ
เออหลาย
พี่น้องมาขายกะ
<laughs> เออ
<laughs> บ่ได้ปิดบังผู้ใดดอกเอาเลยเออตามเนี่ยนะครับ
อืม
เดี๋ยวแต่ดวงใครดวงมันเนาะไง
ครับครับครับผมเป็นคน
หกสามเก้า
แบบ
ตัวนี้บัญชีต่างหาก
ง่ายๆเออบ่เป็นหยังดอกเออหมู่นั้นบัญชี
เดือนนี้ อันนี้บนตัวสามตัวบนตัวนี้
เออสามตัวบนอืม
สองใบเอาหล่นไงนั่น
อืม
เอาบ่ไปเอา
บัดที่นี่ก็ชัดเจนเนาะ
ครับครับครับมาชัดเจนครับผมไอ้
คือชัดเจนเลย เออ แล้วอาจารย์เนี่ยคิดว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ในงวดนี้หลายปานใดครับ
เท หมายว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอละไปผมฟันงวดมาหันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมพยายามว่าเต็มร้อยต้องเอาให้พี่น้อง
ครับ อืม
งวดที่แล้วก็
พิจารณาเอา
ครับ
ถือดีครับ
เอา
พี่น้องครับ
สามเก้าเด้ให้
อาจารย์อาจารย์เนี่ยบอกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
กลับตัวด้วย
อ่าตีว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็บ่ธรรมดาเนาะเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวแม่
เปอร์เซ็นต์สูงถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่บ่ธรรมดาครับ
ล่าง ล่างนี่มาแท้ตัวเนาะหนึ่ง
แถม
มาแท้ครับผมว่าเออ
อ่า
อันนี้สามใบ
งวดมาหันผมให้เก้าสามไป
สามใบ
อืม
ก็ให้กลับก็สี่หาง
ครับขอบคุณครับ
สองใบ
ผมเมื่อผมเฮ็ดสี่หางแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดหวยผมไม่ได้เฮ็ดหลายตัว
สาม สามสี่ห้าห้าใบจ้ะ
อืม
งวดก่อนเนี่ยให้เก้าเจ็ดกับฟันเก้าเจ็ดไป
กลับไปกลับมาเถอะครับ
เออเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วแต่มูเจ้าสิครับอืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สองห้าแปดสามหกเก้า
ตัวนี้บอตัวนี้เลขสามตัว
ครับตัวนั้นต้นมูนี่เลขตัวเต็ง
อืม
เออเออเนี่ยเต็งโต๊ะตัวนี้ผมให้เลขล่าง
เต็ง
อืมอืม
อันนี้
เอา
เอาบัตรที่นี่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ที่ฝากอิหยังไปทั้งอันเอ่อทั้ง เอฟ ซี ของพ่อใหญ่เชิญได้เนาะบัดเนี่ย
เออฝากเด้อเพเซินมาไทยมือนี้กะถ้าถือกะให้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกคนทุกทุกผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยเด้อ
อืม
ครับอาจารย์ว่าไปยังดอกยุ่งเสียสบายใจดี
เออ
ครับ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 
ครับ ครับแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับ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 
ครับ อ่า บัดที่นี่อ่า พ่อใหญ่เชิญกับเอ่อตามสัญญาเนาะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ก็คือตามสัญญาพ่อใหญ่เชิญก็คือตามเจาะมาจนถึงจนพ่อของ
อืมเจ้าเออ
หนึ่งมาแห้ง
เออเออ
อ่าจนพ่อมาถึงมาเจอหน้ามา
เออ
หาอย่างไรมันสิบห้าตัวเจ้าก็
เอ่อกระทบไหล่ดาราแล้วตอนเนี้ย <laughs> ที่ว่ากระทบดาราดาราอัน
อยู่บ้านเรานี่พยัคฆ์นี่ครับ
เอ่อ ดังเนาะดาราดังเนาะ
ครับครับครับอืม
อืมพ่อใหญ่เนี้ยหรืออาจารย์เนี้ย
อำเภอพยัคฆ์ครับ
เออ
แห่ง
มหาสารคาม
เอ่อ
เส้นบุรีรัมย์เส้น
จังหวัดบุรีรัมย์
มาจากไหนพ่อใหญ่
บุรีรัมย์
อืมครับผมคือเซียนบุรีรัมย์
คุณยายจะมาจากไหน
อืม
<laughs> ครับตอนนี้ก็คือตามสัญญาครับยังไงก็ติดตามพ่อใหญ่เชิญนะครับเด้อซอยติดตามซอยกดกระดิ่ง
เออครับเออใช่ใช่ ครับครับ
จะได้บ่พลาด คลิปดีๆคลิปเอ่อเด็ดๆเลขเด็ดๆในคลิปหน้าต่อไปครับ
ใช่ดีใช่ผมเนี่ย
ครับครับ
แค่นี้ก่อนนะครับช่วงนี้แล้วรอตอนไปอีกที่หนึ่งครับ
เออครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีคัรับ
คร บครับสวัสดีครับ
ครับ
เอากันได้ก็มาหากันไหมเดี๋ยว
ครับ
จัดให้ดอก ไม่ยากดอก